วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ สวัสดี EP นี้ครับ EP นี้ครับเป็นเหรียญรวยล้านพี่นะครับ เป็นเหรียญรวยล้านครับ ลูกศิษย์หลวงปู่จะสร้างครับนะหลวงปู่เป็นคนพุทธาภิเษกนะพี่นะ ตอนนี้กำลังนิยมเลยพี่นะ ผมจองทันมาได้7องค์นะพี่ ผมจองทันมาได้7องค์นะครับนี่นะพี่เหรียญประมาณนี้พี่นะ เดี๋ยวผมเอาเหรียญตัวอย่างให้ดูครับนี่ครับ คำพรให้ขยันพี่นะฮะเหรียญรวยล้านครูอาจารย์อธิษฐานจิตดีแล้วนี่พี่นะฮะผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนครับ อีกรายการนี้ครับของหลวงปู่มหาศิลาครับนะฮะอาจารย์ลิงก์จะสร้างครับนะ ผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนพี่นะฮะผมจองมาทันแค่7องค์พี่นะจองชันแค่7องค์นะพี่นะ ผมบอกเลยว่าท่วมแน่นอนพี่ แล้วก็มีครับนะเหนือดวงข้าวหลามตัดเป็นรายการจองครับ เป็นเนื้อทองทิพย์หรือเนื้อทองฝาบาทนะครับที่เราเรียกกันนะฮะมีมา20องค์นะครับ ส่วนเหรียญรวยล้านนะครับนะเหรียญรวยล้านผมได้มาแค่7องค์นะพี่นะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเหรียญนะครับนะ ผมขอไม่แกะนะครับ แต่ผมจะมีภาพให้ดูนะครับ รุ่นนี้นะพี่นะ สักครู่นะพี่นะ ครับพี่นะ นี่ฮะ ด้านหลังไม่เขียนว่าล้านพี่นะเนี่ยด้านหน้าจะมีว่ารวยพี่นะครับเหรียญลักษณะเป็นประมาณนี้นะพี่นะเนี่ยฮะรวยล้านนะครับ ถ้าใครรู้จักเหรียญโชคดีหลวงปู่นะครับนะก็จะ รู้จักเหรียญนี้เลยพี่นะครับ สวยพี่นะฮะสวยเลย นะครับ พี่ดูนะฮะ นี่ครับเรามี2ผิวครับผิวทองกับผิวลุ้งๆนี้พี่นะฮะมีให้2เนื้อนะพี่วันนี้นะฮะ นี่ฮะตัวอย่างเหรียญจริงพี่ครับของหลวงปู่มหาศิลานะพี่นะฮะของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะสามารถซื้อขายได้ในกลุ่มเลยพี่นะฮะเห็นไหมขอขายกันในกลุ่มหลวงปู่มหาศิลาเลยพี่นะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาแน่นอนพี่บอกเลยว่าสวยแน่นอนนะฮะ นี่ฮะ ผมมาแบ่งปันพี่นะจองมาทันทีนี่ฮะสวยพี่ครับเหรียญจริงสวยมากนะฮะนี่ฮะ สวยสวยเลยพี่นะครับ ผมมีมา4องค์นะครับนะเป็นรุ่นเลขเอานะพี่นะครับนะนี่ฮะ นี่พี่ มารุ่นเลขเอานะพี่นะเป็นรายการเดียวกันพี่นะครับ นี่ฮะเอางี้ดีกว่าเนี่ยพี่ลองเลือกดู เนี่ย มี4องค์นะพี่นะครับไม่สามารถดูเลขได้นะพี่นะอยู่ในสีเดิมนะฮะ นะของลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ยฮะ หลวงปู่ เสกนะครับรุ่นนี้นะฮะของหลวงปู่นะครับ นะสามารถซื้อขายในกลุ่มได้เลยนะครับนี่ นะฮะรายการนี้องค์ละ500 บาทนะครับรวมจะส่งฟรีนะพี่นะฮะรวมจะส่งฟรีนะครับส่วนรายการเนื้อทองฝาบาทพี่ เนื้อทองฝาบาทอยู่ที่องค์ละ900พี่ เนื้อทองฝาบาทองค์900นะครับนะ ฮะน่าจะต่อจากเหรียญโชคดีนะครับนะแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นเหรียญรวยล้านพี่ นะรุ่นเหรียญรวยล้านนะครับนะเหรียญรวยล้านพี่ นะฮะเหมือนเหรียญโชคดีมันพกพาไปไหนก็มีแต่รวยความรวยความรวยล้านประมาณนี้นะฮะ ส่วนรุ่นโชคดีของปีก่อนนะครับก็เป็นเหรียญโชคดีครับที่มีโชคดีใหญ่ๆนะพี่นะมีโชคดีใหญ่ๆนะฮะรุ่นนั้นก็นิยมมากพี่ราคาแพงมากตอนนี้ไปหลายพันนะฮะ ส่วนอีกรายการหนึ่งนะพี่นะครับเป็นรุ่นนี้พี่ เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับนะวัดจัดสร้างพี่เป็นหนวดดวงรายการนี้เป็นรายการจองนะพี่นะเป็นรายการจองนะพี่องค์ละ300 บาทนะครับ ผมไม่สามารถดูเลขให้ได้พี่นะพี่ไปลุ้นเอาดีกว่านะครับเพราะมีแค่20องค์นะเพราะเป็นรายการจองพี่นะ เดี๋ยวมาเลือกเลขกันนะพี่นะเอาไปลุ้นเลยผมก็ไม่รู้ว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับใครจองมาผมก็หยิบให้เลยนะครับองค์ละ300 บาทพี่นะครับองค์ละ300 บาท นี่ฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ เนี่ยเป็นรายการจองนะพี่นะเป็นรายการจองนะครับนะถ้ารายการลุ้นจะเป็นกล่องสีขาวๆนะพี่เนาะถ้าเป็นรายการลุ้นกล่องสีขาวนะครับส่วนที่รายการจองพี่จะเป็นฝาใสนะครับ นี่ฮะ สวยทุกองค์พี่นะฮะ นี่ฮะด้านหลังประมาณนี้พี่ นี่ฮะ เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับนะแต่เป็นรุ่นเหนือดวงนะพี่นะแต่เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะพี่นะเป็นพระพรหมสีหน้าพี่ นะฮะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับหรือเนื้อทองทิพย์นะที่เราเรียกกันเนี่ยพี่นะ นี่ฮะสวยจริงพี่นะครับรายการละ300พี่รายการละ300ครับ10องค์แถม1นะฮะ10องค์ให้ผมให้ฟรีอีก1องค์นะครับ มีมาแค่20องค์นะพี่หมดแล้วหมดเลยนะครับส่วนเหรียญรวยล้านก็มีแค่7องค์นะพี่หมดแล้วหมดเลยเหมือนกันพี่ นะครับ นี่ฮะ นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจพี่นะครับผมการันตีแท้ตลอดชีพนะพี่นะครับพระแท้นะพี่นะผมการันตีแท้ตลอดชีพเลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับพี่ นะฮะ นี่ นะครับโอเคพี่สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้พี่นะ EP พิเศษนะขั้นช่วงเย็นนะพี่นะครับก็มีเหรียญมาแบ่งปันนะเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยครับนะขนส่งเพิ่งมาส่งให้เมื่อกี้เลยครับจองไปก็ได้ประมาณนี้นะพี่เนาะมาแบ่งกันพี่น้องในราคาถูกๆนะฮะก่อนที่ราคาจะแพงนะครับผมแบ่งปันสุดในเพจผมนี่ฮะบอกเลยการันตีได้เลยนะฮะการันตีแท้เลยพี่นะฮะเนี่ยฮะชุดนี้การันตีแท้แน่นอนพี่นะครับเหรียญรวยล้านนะครับมี2เนื้อพี่นะย้ำให้รอบหนึ่ง นะฮะมีแค่2เนื้อนะครับ เนื้อทองแดงมันปูกับเนื้อทองฝาบาทพี่ส่วนข้าวหลามตัดพิมพ์เหนือดวงก็มีแค่พิมพ์ข้าวหลามเป็นมีแค่เนื้อเดียวพี่เนื้อสีทองครับเนื้อ ทองฝาบาทหรือทองทิพย์เนี่ยฮะที่เราเรียกกันฮะเหมือนทองคำนั่นเนี่ยฮะเนื้อสวยๆเลยสีทองอลามเลยพี่นะครับแต่ EP นี้ก็มีประมาณเท่านี้พี่ไงถ้าสนใจรายการไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ID Line หรือเบอร์โทรเหมือนเดิมนะพี่นะครับยังไงขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับพี่นะครับขอบคุณทุกคนนะครับนะ ID Line กับเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันนะครับพี่นะจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะขอบคุณมากครับ